ถ้าพูดกันถึงลายพรางทหารแล้วเนี่ยหลายคนก็อาจจะนึกถึงนะครับผมลายพรางบนยานเกราะบนรถถังบนรถจี๊ปต่างๆนานาหรือแม้กระทั่งลายพรางบนชุดสนามของทหารราบถูกไหมซึ่งลายพรางเนี่ยก็มีไว้เพื่อตามชื่อมันเลยนะครับผมพรางเข้ากับสภาพแวดล้อมทำให้การตรวจจับการมองหาเป้าหมายเนี่ยยากขึ้นซึ่งลายพรางเนี่ยก็มีหลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็น Woodland Digital Tiger Stripe ต่างๆนานาซึ่งสีและลวดลายเนี่ยก็จะอิงกับสภาพแวดล้อมที่ต้องใช้ในปฏิบัติการนั้นแต่ท่านผู้ชมเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเครื่องบินในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยหลายรุ่นจากหลายๆฝ่ายหลายๆประเทศเนี่ยถึงต้องมีลายพรางด้วยทั้งๆที่ปฏิบัติการของมันเนี่ยก็คือบนฟ้าถูกไหมครับผมมันไม่จำเป็นต้องมีลายพรางป่าเลยมันเป็นเพราะอะไรกันนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World กับผมเจษกันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงคำถามคำถามหนึ่งที่มีแฟนเพจผมเนี่ยถามมาว่าพี่เจษผมเนี่ยได้ไป search ดูรูปของเครื่องบินสมัยสงครามโลกครั้งที่สองใน Google แล้วเห็นว่าเครื่องบินหลายๆลำเลยเนี่ยถึงมีลายพรางนะครับผมโดยเฉพาะลายพรางที่เป็นสี earth tone สีเขียวสีเข้มๆที่ใช้ในป่าทั้งๆที่ลายพรางแบบนั้นเนี่ยพอเวลาบินขึ้นฟ้าไปเนี่ยโอ้โหศัตรูเห็นชัดเลยถูกไหมมันตัดกับสีท้องฟ้ามากๆแล้วมันมีประโยชน์อะไรกันเป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆนะครับผมก็เลยได้ลองไปหาดูคำตอบว่าการทำลายพรางเป็นลวดลาย pattern แบบนั้นมันมีความหมายอะไรหรือเปล่าซึ่งก็ได้คำตอบมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยลองทายกันดูก่อนดีกว่าว่าเออทำไมนะถึงต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยทั้งๆที่มันดูจะเป็นผลเสียมากกว่าเป็นประโยชน์ซะอีกลอง pause แล้วก็ทายคำตอบกันไว้เลยถ้าทายกันเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเฉลยให้ฟังนะครับผมว่าการทำลายพรางแบบนี้เนี่ยมันมีประโยชน์อะไรถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มรับชมรับฟังกันได้เลยครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาพูดกันถึง background ของลายพรางกันอย่างคร่าวๆสุดๆก่อนเลยในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าการใช้ camouflage นะครับผมหรือลายพรางต่างๆเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นที่นิยมสักเท่าไหร่เลยนะครับแต่ละประเทศเนี่ยนะครับผมยังใช้เครื่องแบบที่เป็น pattern แบบสีเดียวโดยเฉพาะทางฝั่งสัมพันธมิตรเนี่ยอ่ะถ้าเจาะจงเข้าไปอีกเนี่ยกองทัพอเมริกันโดยเฉพาะทหารราบจากกองทัพบกที่รบในยุโรปโดยส่วนใหญ่ยกเว้นบางหน่วยบางกองพลก็ไม่ได้มีเครื่องแบบที่เป็น standard issue นะครับผมที่มีลายพรางเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องแบบที่ทหารราบสวมใส่หรือการทาสีบนยานพาหนะเราจะเห็นได้เลยว่ายานพาหนะของทางฝั่งอเมริกาเนี่ยนะครับผมเป็นสีเขียวตุ่นๆหรือ olive green ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงกองทัพที่ใช้ลายพรางมากที่สุดเนี่ยก็อาจจะเป็น Waffen เอส เอส นะครับผมที่มีการออกแบบลวดลายลายพรางของเครื่องแบบตัวเองออกมาซึ่งกลับกันลายพรางยังไม่ได้ถูกใช้อย่างแพร่หลายสำหรับกองทัพบกในยุคนั้นแต่ทำไมกองทัพอากาศของหลายๆประเทศเนี่ยถึงมีการคิดค้นลาย camouflage ของตัวเองออกมาแล้วก็เอามาใช้ทาสีบนเครื่องบินด้วยมันดูตรงข้ามไปหมดเลยถูกไหมครับซึ่ง pattern และสีที่เลือกมาทาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามีความวาไรตี้มากๆเลยตั้งแต่สี earth tone แบบสีน้ำตาลสีเขียวเข้มสีเนื้อทะเลทรายนะครับผมไปจนถึงสีเทา สีฟ้าสีดำและบางทีมีสีชมพูด้วยนะ โดยที่คำตอบของคำถามข้อนี้เนี่ยมันคือการใช้งานและสภาพแวดล้อมที่เครื่องบินลำนั้นต้องไปปฏิบัติการครับ ซึ่งเพื่อให้อธิบายง่ายๆเนี่ยเราจะลองยกตัวอย่างประเภทของสีและเครื่องบินมาพูดถึงแล้วกันนะว่าทำไมเครื่องบินลำนี้ถึงเป็นสีนี้และใช้งานในรูปแบบไหน เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวอย่างแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือการทาลายพรางแบบ earth tone บนเครื่องบินขับไล่ ก็จะเป็นพวกสีน้ำตาลเข้ม สีเขียวเข้ม สีที่ใช้กับทหารบกอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่า ความนิยมในการทาสีพวกนี้เนี่ยนะครับผมต้องย้อนกลับไปในช่วงเริ่มเริ่มของสงครามโลกครั้งที่สองโดยเฉพาะจากทางฝั่งของอังกฤษ ซึ่งเราจะเห็นได้มากบนตัวอย่างของเครื่อง Spitfire ในช่วงแรกของสงครามเนี่ยนะครับผมโมเมนตัมของการบุกของเยอรมนีเนี่ยจะเป็นสงครามแบบสายฟ้าแลบถูกไหมรวดเร็วนะครับผมใช้ยานเกราะและกองทัพอากาศในการพิชิตเมืองต่างๆ ประเทศต่างๆ นั่นเนี่ยนะครับผมทำให้อังกฤษซึ่งเป็นประเทศที่มีกองทัพอากาศที่เข้มแข็งที่สุดในฝ่ายสัมพันธมิตรในตอนนั้นจำเป็นต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า makeshift airfield หรือลานบินแบบฉุกเฉิน ในการต่อสู้กับ Luftwaffe ซึ่งไอสนามบินจำเป็นเหล่านั้นเนี่ยนะครับผมมันไม่ได้มี facility มันไม่ได้มีความเพียบพร้อมเหมือนกับสนามบินจริง ๆ โดยเฉพาะสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับผมอ่ะถ้าเราพูดกันถึงฐานทัพอากาศหรือสนามบินเนี่ยมันก็จะมีรันเวย์นะครับผมที่มีการก่อสร้างมาด้วยคอนกรีตอย่างดี หรือไม่ก็มี hangar หรือโกดังเก็บเครื่องบิน แต่สนามบินที่ครบครันแบบนี้เนี่ยนะครับผมมันสร้างไม่ทันถูกไหมเยอรมนีเนี่ยบุกเร็วมาก makeshift airfield เนี่ยนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยเลยต้องเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ราบ มีขนาดกว้างพอให้เครื่องบินเนี่ยสามารถทำการ take off และ landing ได้ ส่วนการจอดเก็บเครื่องบินเนี่ยก็ไม่ได้มีโรงเก็บอะไรนะครับผมก็คือจอดตากแดดตากฝนทิ้งไว้อย่างนั้นเลย ซึ่งในช่วงแรกของสงครามเนี่ยการป้องกันการโจมตีทางอากาศของกองทัพเยอรมนีเนี่ยยังไม่ได้มีประสิทธิภาพมากสักเท่าไหร่นะครับหลายครั้งเลยที่เครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดกลางหรือแม้กระทั่งเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดใหญ่เนี่ยสามารถฝ่าการป้องกันของปืนต่อต้านอากาศยานหรือแม้กระทั่งฝูงบินขับไล่ แล้วเข้ามาทิ้งระเบิดใส่เครื่องบินที่จอดอยู่กลางทุ่งกลางนาได้อย่างสบายๆด้วยเหตุนี้เนี่ยแหละครับผมทางกองทัพอากาศอังกฤษเนี่ยเลยคิดว่าต้องหาวิธีป้องกันเครื่องบินเหล่านั้น ซึ่งเครื่องบินทิ้งระเบิดเนี่ยนะครับผมอา nature ของมันเนี่ยคือการบินด้วยเพดานบินที่ค่อนข้างจะสูงกว่าเครื่องบินโจมตีธรรมดาถูกไหม ซึ่งพอบินสูงขนาดนั้นเนี่ยนะครับผมในยุคที่ guided bomb หรือระเบิดนำวิถีเนี่ยมันยังไม่ได้ถูกคิดค้นขึ้นมา การทิ้งระเบิดเหล่านั้นเนี่ยมันต้องใช้สายตามนุษย์ มันก็ไม่ได้มีความแม่นยำอะไรนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถพรางเครื่องบินของเรา ให้เวลามองจากด้านบนมันมองไม่เห็นมันอาจจะป้องกันนะครับผมการทิ้งระเบิดจาก bomber ได้นะครับก็เลยได้มีการทาสีลายพรางกับเครื่องบิน ตามสภาพภูมิประเทศที่เครื่องบินเหล่านั้นเนี่ยประจำการอยู่ ถ้าพื้นที่เป็นทุ่งหญ้านะครับผมมีความป่าเขาอะไรอย่างนี้เนี่ยเครื่องบินก็จะออกเป็นสี earth tone เข้มๆ แต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องบินที่ไปรบในแอฟริกาเนี่ยก็จะมีความสีออกซ้ายๆมัน blend ไปกับสภาพแวดล้อม แต่ใดๆก็ตามเนี่ยไม่ว่าด้านบนจะเป็นสีอะไรส่วนใหญ่ด้านล่างเนี่ยเขาจะทาให้เป็น สีออกขาวๆนะครับผมเพราะอย่างที่บอกว่าด้านบนเนี่ยเอาไว้กันการทิ้งระเบิดถูกไหมแต่ด้านล่างเนี่ยเวลาเครื่องบินบินขึ้นไปปุ๊บสีขาวจะเอาไว้กันการมองเห็นจากพื้นเพื่อป้องกันการโจมตีจากปืนต่อต้านอากาศยานนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นมันเป็นสองด้านเลยนะที่มีประโยชน์ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นช่วงแรกๆของสงครามนะถ้าเกิดเป็นช่วงหลังหน่อยเนี่ยโดยเฉพาะช่วงที่อเมริกามาเข้าร่วมสงครามแล้วเยอรมนีเนี่ยนะครับผมเสีย Air Superiority หรือการครองอากาศไปทำให้ไม่ต้องกลัวอันตรายจากการทิ้งระเบิดอีกต่อไปเครื่องบินส่วนใหญ่ของสัมพันธมิตรเนี่ยนะครับผมเลยไม่จำเป็นต้องทาสี camouflage หรือสีพรางพวกนี้ความนิยมก็เลยค่อยๆลดไปนะครับอันนี้เนี่ยเป็นกรณีของเครื่องบินขับไล่ที่ทาสี woodland ทีนี้เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งกันก็จะเป็นตัวอย่างของเครื่องบินโจมตีหรือเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ fighter bomber ของเยอรมนีที่มักจะปฏิบัติการในเพดานบินต่ำเนี่ยก็มักจะมีการ paint สี camouflage นะครับผมเป็นสไตล์ของสีเทาๆเพราะเครื่องบินเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่จะปฏิบัติการในเพดานบินต่ำนะครับผมและภารกิจของมันส่วนมากเนี่ยก็เป็นการโจมตีทิ้งระเบิดนะครับผมในพื้นที่ที่เป็นเขตของเมืองเพราะฉะนั้นภัยคุกคามของมันนอกจากปืนต่อต้านอากาศยานแล้วเนี่ยยังมีเครื่องบินขับไล่ของทางฝั่งสัมพันธมิตรอีกด้วยซึ่งเครื่องบินขับไล่เหล่านั้นเนี่ยจะบินในเพดานบินที่สูงกว่าเมื่อเจอเป้าหมายที่เป็นเครื่องทิ้งระเบิดหรือเครื่องโจมตีแล้วเนี่ยมันก็จะทำการบินดิ่งลงมาเพื่อ intercept เป้าหมายเหล่านั้นเพราะฉะนั้นการ paint สีมันเป็นสีเทาๆเนี่ยจะทำให้มันกลืนไปกับภูมิประเทศที่เป็นซากเมืองซากปรักหักพังได้อย่างดีก็เป็นตัวอย่างจากฝั่งของเยอรมนีหรือถ้าเกิดเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดกลางคืนหรือเครื่องประเภท Night Bomber Night Fighter ต่างๆเนี่ยบางทีก็จะมีการทาสีดำล้วนให้มันกลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมการปฏิบัติการของมันนั่นก็คือเวลากลางคืนนั่นเองนะครับเช่นเดียวกันกับสีชมพูที่เราพูดถึงหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยสีชมพูเนี่ยมันใช้ในสภาพแวดล้อมแบบไหนกันทางอังกฤษเนี่ยได้เคยทาสีชมพูแต่ไม่ใช่ชมพูนีออนชมพูแสบตานะเป็นชมพูสีตุ่นๆเอาไว้ใช้ในภารกิจบินลาดตระเวนเก็บข้อมูลนะครับผมเพราะช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการใช้งานปฏิบัติการลาดตระเวนมันคือช่วงประมาณโพล้เพล้นะครับผมหรือช่วงฟ้าสางนะครับผมก่อนพระอาทิตย์ขึ้นแดดในช่วงนั้นเนี่ยนะครับผมจะเป็นสีออกส้มๆชมพูชมพูละมุนละมุนหน่อยเพราะฉะนั้นการทาสีเครื่องแบบนั้นเนี่ยนะครับผมเลยเจาะจงไว้ใช้ในช่วงเวลาตอนนั้นซึ่งพอหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่สองแล้วเนี่ยนะครับผมหลายคนอาจจะสังเกตเห็นว่าพอเป็นยุคสมัยของเครื่องบินไอพ่นเนี่ยไม่ได้มีการทาสีอะไรแบบนี้กันเลยถูกไหมมันเป็นเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยนะครับการตรวจจับเครื่องบินเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นเยอะโดยเฉพาะเทคโนโลยีของเรดาร์เนี่ยสามารถตรวจจับเครื่องบินได้จากระยะทางที่ไกลขึ้นกว่าเดิมซึ่งก็หมายถึงการป้องกันทางอากาศที่สูงขึ้นประโยชน์ของลายพรางหรือ camouflage บนเครื่องบินเนี่ยนะครับผมก็ค่อยๆเลือนหายไปแต่กลับกลายเป็นว่าไปได้รับความนิยมสำหรับกองทัพบกจากทุกๆประเทศแทนซึ่งก็ได้วิวัฒนาการต่อมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ก็นี่แหละครับผมเป็นเรื่องราวสั้นๆเกี่ยวกับคำถามที่ว่าทำไมนะเครื่องบินในสงครามโลกที่สองเนี่ยถึงมีสีสันที่แปลกตานะครับผมมีลายพรางบกมีสีอย่างชมพูสีลายพรางเทาและอื่นๆอยู่บนเครื่องบินหวังว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับทุกคนถ้าหากผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยจริงๆวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แหละครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดู ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลย ซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆ จากหลายสายงานอาชีพมากๆเลย ตั้งแต่การเขียนโปรแกรม การตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละ จนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวัน เรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ ตามความต้องการของตัวเองเลย ซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ หนึ่ง ปี เรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้ จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท แต่เราให้ส่วนลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFXHISTORYW นะครับผมตามนี้เลย ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันที หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFXHISTORYW หนึ่ง ลดไปเลยนะครับผม หนึ่งร้อย บาทจากคอร์สไหนๆก็ตาม คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆ อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากการเพียงที่นี้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ